มาณนั้นนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเรามองไปถึงสุดจอภาพเนี่ยเรายังมองไม่เห็นท้ายขบวนเลยนะคะ ในขณะที่หัวขบวนที่เรารายงานคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่ไปอยู่ที่บริเวณถนนรามคำแหง แล้วก็แยกลำสาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศสดๆนะคะ จากขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ที่ยังไม่ผ่านนะคะ ถนนลาดพร้าวไปเลยนะคะ ทำให้ตอนนี้การจราจรขาเข้าฝั่งลาดพร้าวยังคงจะต้องมีการปิดตายแล้วก็เป็นอัมพาตอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะนี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้เป็นภาพสดที่มีการถ่ายทอดออกมานะคะซึ่งก็เขาบอกว่านี่คือหัวขบวน ซึ่งอยู่ที่บริเวณแยกลำสาลี แล้วก็จะมุ่งหน้าเข้าถนนรามคำแหงนะคะคือเส้นทางของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะคะพอเข้ารามคำแหงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะไปแยกที่คลองตัน
ค่ะ
แล้วก็แยกเข้าถนนที่บริเวณคลองคลองเตยนะคะแล้วก็ไปที่ถนนพระรามสามขึ้นสะพานกรุงเทพท่าพระวงเวียนใหญ่ แล้วก็ไปสะพานสาทรสีลม เข้าถนนพระรามสี่ เยาวราช วรจักรนะคะเข้าหลานหลวง แล้วก็จะโค้งกลับเข้าที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศซึ่งทั้งหมดน่าจะไปถึงที่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกามีการรายงานว่าไว้อย่างนั้นนะคะซึ่งก็ระยะทางในการเคลื่อนขบวนทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นระยะทางเขาบอกว่า
ค่ะ
สี่สิบหก กิโลเมตรค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ หัวขบวนซึ่งก็เป็นแนวหน้านะคะ ที่นำโดยรถจักรยานยนต์ของกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะ ก็ได้มีการเคลื่อนขบวนไปถึงที่บริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลหัวหมากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามท้ายขบวนตอนนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ อิมพีเรียล ลาดพร้าวอยู่เลยค่ะ
คือจริงๆ ถ้าจะเอาท้ายขบวนจริงๆ อย่างที่คุณสุภัตราสมถาวนิชรายงานนะคะบอกว่ายังคงอยู่ที่บริเวณแยกยมราชกับสะพานผ่านฟ้า
ค่ะ
ก็มีด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าการเคลื่อนขบวนของคนเสื้อแดงในครั้งนี้อย่างที่ผู้สื่อข่าวเรารายงานนะคะคุณภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์ก็บอกว่าคือนอกจากจะเป็นขบวนยาวที่ออกมาจากถนนยมราชแล้วก็เคลื่อนตัวมาเรื่อยๆตามเส้นทางผ่านรัชดาภิเษกมาลาดพร้าวไปรามคำแหงแล้วนี่นะคะยังมีจุดต่างๆที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมออกมาจากแต่ละจุดเพื่อมาสมทบกับขบวนที่มีการเดินทางในครั้งนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตลอดเส้นทางจากหัวขบวนตอนนี้ที่เซ็นทรัลหัวหมาก
ค่ะ
ยาวลงไปจนถึงที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศยังคงมีการเคลื่อนขบวนของกลุ่มคนเสื้อแดงตลอดทั้งเส้นทางทีเดียวค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือภาพสดนะคะจากถนนรามคำแหงที่เราได้มีการตัดมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ
แต่นี้อ่า ใช่ค่ะ จะเห็นได้ว่าโล่งทีเดียวนะคะคุณรัชยาคะ
ใช่ คือส่วนใหญ่แล้วนะคะ ประชาชนก็ไม่แน่ใจนะคะ ในเรื่องของเส้นทางที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการเคลื่อนตัวไปนะคะ ก็เลยงดการเดินทางออกจากบ้านในช่วงนี้ก็จะพบว่าการจราจรนั้นค่อนข้างบางตาผิดปกติเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ